รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสบายจิตสบายใจกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับรายการของเรานั้นจะมาร่วมกันพูดคุยถึงหลักธรรมะ โดยเฉพาะสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ และบอกแบบนี้คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพรารามราชวรมหาวิหาร วัดแห่งนี้ถือว่าอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ และก็มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกด้วยนะครับแต่หนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญก็คือวัดแห่งนี้เต็มไปด้วยโบราณวัตถุ รวมไปถึงจิตรกรรมและประติมากรรมที่ควรค่าแก่การศึกษา วันนี้นะครับเราจะได้หลักธรรมอะไรกลับไปติดตามชมได้ในช่วงของสบายใจครับ
ช่วงสบายใจ เรื่อง พระศรีศากยมุนี วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร
คุณผู้ชมครับในช่วงของสบายใจในวันนี้นะครับ ผมมาอยู่ภายในพระวิหารของวัดสุทัศน์นะครับ เราเดินเข้ามาภายในเนี่ยจะเห็นความงดงาม แล้วก็ทรงคุณค่าของทางด้านของพุทธศิลป์โดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังนะครับ แต่ว่ายังคงมีหลากหลายหลักธรรมที่เราจะต้องมาพูดคุยกัน วันนี้ครับเราได้รับความเมตตานะครับ จากพระมหาสอนฤทธิ์ที่จะมาพูดคุยหลักธรรมกับเราในวันนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
อ่าเจริญพร
พระอาจารย์ครับสิ่งแรกที่ญาติโยมเข้ามาเลยฮะนอกจากความสวยความงามของจิตรกรรมฝาผนังแล้วหนึ่งสิ่งที่สะดุดตาก็คือองค์พระประธาน อยากจะขอทราบว่าประวัติความเป็นมาขององค์พระประธานตรงนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไรมาจากที่ไหนอย่างบ้างครับ
เจริญพรสำหรับพระประธานองค์นี้ซึ่งถือว่าเป็นพระประธานประจำพระวิหารหลวง มีนามว่าพระศรีศากยมุนีเป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยสุโขทัย ซึ่งหล่อขึ้นในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาฤทัย
ครับ
ก็พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเรียกว่าสร้าง ร่วมยุคกันกับพระพุทธชินราชซึ่งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกและพระศรีศาสดาซึ่งปัจจุบันนี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดบวรนิเวศ พระพุทธรูปองค์นี้เดิมอยู่ที่วัดมหาธาตุสุโขทัย รัชกาลที่หนึ่งได้โปรดเกล้าให้ไปอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ ที่วัดสุทัศน์ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด พร้อมทั้งได้โปรดให้มีการหล่อแก้ไข พระพุทธรูปขึ้น และให้มีการก่อสร้าง ฐานสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้น พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยถ้าเราพิจารณาดูดีๆเป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยสดงดงามมาก
ครับ
องค์หนึ่ง แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่าพระพุทธรูปที่สวยสดงดงามนี้ไม่ได้สร้างให้สวยสดงดงามเฉยๆ เขาคนโบราณนั้นสร้างเพื่อแฝงไปด้วยคติธรรมสำหรับสอนให้กับผู้คนที่มากราบไหว้
อืม
เรียกได้ว่าคนที่มากราบไหว้นอกจากจะได้บุญกุศลแล้วยังได้สติปัญญายังได้ข้อคิดอีกส่วนหนึ่งด้วย
ครับ
ดังที่จะได้บอกให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าข้อคิดคติธรรมอันเกิด จากการที่เราได้พบเห็นพระพุทธรูปนั้น พระพุทธรูปถ้าเราดูจะมีลักษณะแตกต่างจากบุคคลทั่วไปหรือ รูปหล่อพระสาวกหรือรูปหล่อของบุคคลโดยทั่วไปคือพระพุทธรูปนั้นจะมีพุทธลักษณะที่องอาจ ประการหนึ่ง ประการที่สองจะมี สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือบนพระเศียรหรือบนศีรษะ จะมีพระรัศมีเปลวยอดแหลมอยู่บนพระ
ครับ
อยู่บนพระเศียร พระกันคือหูทั้งสองข้างยาว แล้วก็พระเนตรเหลือบต่ำ
อืม
พระโอษฐ์แย้ม พระเศียร เรียกว่าพระรัศมีเปลวที่อยู่บนพระเศียร นี้หมายถึงว่า คนเราจะใช้ชีวิตนั้นจะต้องดำเนินชีวิตด้วยปัญญาซึ่งเปรียบเสมือนพระรัศมีเปลว ซึ่งเหมือนกับประทีปแสงไฟที่จะส่องพาเรา จากที่มืดไปสู่ที่สว่าง
ครับ
และอีกประการหนึ่งพระกรรณยาวหมายถึงว่าให้เป็นคนหูหนักหรือให้เป็นคนหนักแน่น
อืม
อย่าหลงเชื่อคำพูดของคนอื่นง่ายๆต้องใช้สติปัญญาพิจารณา พระเนตรเหลือบต่ำหมายถึงว่าแสดงอาการสำรวม ประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่งหมายถึงว่าต้องสำรวจตรวจสอบดูตนเองก่อน ก่อนที่จะไปบอกไปกล่าวไปสอนใครต้องดูว่าตัวเราดีหรือไม่ดีอย่างไร และประการสุดท้ายคือ พระโอษฐ์ยิ้มแย้มนั่นหมายถึงว่า หมายถึงว่าเราจะต้อง ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามา เรื่องที่ผ่านเข้ามาจะยากจะยากแค้นแสนเข็ญอย่างไรก็ต้องยิ้มต่อสู้กับปัญหา
ครับ
อันนี้เป็นปริศนาธรรมที่แฝงไว้กับพระพุทธรูปที่เราได้มากราบไหว้ก็จะได้ข้อคิดดังที่ได้กล่าวมา
ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ข้อคิดกับเราในวันนี้นะครับ
จ้ะเจริญพร จ้ะเจริญพร
คุณผู้ชมครับ ช่วงหน้าจะพาไปติดตามในช่วงของสบายจิตกันต่อครับ
ช่วงสบายจิต เรื่อง มรรคมีองค์แปด ตอนที่หนึ่ง ทางสายกลางอันเป็นข้อปฏิบัติที่พอดี เพื่อนำไปสู่ความหลุดพ้นทุกข์ มีแปดประการคือ ความเห็นที่ถูกต้อง ความคิดที่ถูกต้อง วาจาที่ถูกต้อง
คุณผู้ชมครับในช่วงของสบายจิตในวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนั้นน่าจะรู้จักคำว่ามรรคมีองค์แปดหรือว่ามรรคแปดนะครับถือว่าเป็นธรรมะแห่งการหลุดพ้นแต่วิธีการใช้วิธีการนำปฏิบัติหลายคนบอกว่าแหมทุกวันนี้ก็ลืมไปแล้วปฏิบัติก็ได้ยากด้วยวันนี้เราจะทำมรรคแปดให้เป็นมรรคง่ายคือมรรคที่สามารถเข้าใจง่ายนำไปปฏิบัติได้อย่างง่ายวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เราได้รับความเมตตาจากทางด้านของพระมหาภาคภูมิวิโมกขจินโนนะครับที่จะมาร่วมกันสนทนาถึงหลักธรรมในวันนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรจ้ะ
โอ้โหมรรคมีองค์แปดเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆพอพอเราบอกว่ามรรคง่ายขึ้นมาแอบตกใจเหมือนกัน
ใช่
<laughs> ก็เลยอยากจะมาขอเทคนิคเขาเรียกว่ามรรคที่ทำให้ง่ายๆแล้วสามารถนำกลับไปปฏิบัติได้สักนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
อ่า อ่ามรรคมีองค์แปดนะฮะพระพุทธเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งศาสนา
ครับ
ก็คือปรากฏอยู่ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
อืม
นะที่ทรงสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือท่านโกณฑัญญะวปะภัททิยะมหานามะแล้วก็อัสสชิ
ครับ
นะให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยเกิดดวงตาเห็นธรรม
อืม
นะฉะนั้นมรรคมีองค์แปดเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามัชฌิมาปฏิปทา
อืมครับ
หรือเรียกว่าทางสายกลาง
ครับ
นะคำว่ามรรคนั้น นะภาษาชาวเราจะแปลว่าทาง
อืมครับ
หรือถนน
ฮะ
นะทีนี้มรรคมีองค์แปดเนี่ยบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นทางแปดสาย
ครับ <laughs> ครับ
จริงๆไม่ใช่นะ นะเราต้องเข้าใจว่าเป็นทางสายเดียว
ครับอืม
นะเป็นทางสายเดียวแต่ประกอบด้วยองค์แปดเพราะมรรคทั้งแปดเนี่ยก็คือองค์ทั้งแปดประการเนี่ย จะต้องมาประกอบรวมกัน
อืม
นะจึงจะเกิดกุศลอย่างสูงสุด
ครับอืม
นะคือจะต้องทำไปพร้อมๆกัน
ครับอืม
นะตามสถานการณ์ทีนี้ เราลองมาดูที่ว่าทางสายกลางก็คือทางที่ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปทางสบายๆ
ครับ
ที่พระเจ้าทรงสอนเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับผม
นะฮะประการที่หนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐิ
อืม
นะสัมมาทิฏฐิโอ้โหภาษาบาลีใช่ไหม
ครับ
ฟังยากแปลก็ไม่รู้เรื่องอย่างบางทีแปลว่าอะไรสัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นชอบ
ฮะ ครับ อืม
แปลอย่างนี้บางทียังไม่เข้าใจ
ครับ
ก็แปลว่ามีทัศนคติดี
อ่า
อ่ามีความเชื่อที่ดีนะทีนี้ถามว่าทำไมพระเจ้าถึงต้องพูดถึงสัมมาทิฏฐิก่อน
อืม
ก็คือคนเราเนี่ยต้องเริ่มปลูกฝังกันที่ทัศนคติใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมต้องเริ่มปลูกฝังกันที่ทัศนคติเริ่มปลูกฝังกันที่ความเชื่อ
อืม
นะถ้าคนเนี่ยมันเกิดมาเนี่ยมีความเชื่ออย่างไรเขาก็จะทำไปตามนั้นเพราะเขาเชื่อว่าทำแบบนี้แล้วมันดีไง
ครับอืม
นะเพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
นะทีนี้ความเชื่อแบบไหน มันจะเป็นความเชื่อที่ดีเอาง่ายๆเลยพื้นฐานเลยเราจะเชื่อกันแบบไหนหนึ่ง ความเชื่อเราต้องไม่เบียดเบียนชีวิตของเรา
ครับ
นะต้องไม่เบียดเบียนตัวเรา
อืม
นะไม่เบียดเบียนชีวิตคนอื่นด้วย
ครับ
นะไม่เบียดเบียนตัวคนอื่นนะอย่างเช่นนะคนบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ถึงจะพ้นทุกข์ทำยังไงอดอาหาร อย่างที่พระเจ้าเคยทำมาแล้ว
อืม ครับ
นะเป็นความเชื่อที่ผิดเห็นไหม
อืม ครับ
พระเจ้าเลยเลิกทำ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนั่นคือความเชื่อเหมือนกันนะฮะความเชื่อที่เบียดเบียนตนเองเป็นความเชื่อที่ผิด
ครับ
ความเชื่อที่เบียดเบียนชีวิตคนอื่นก็เป็นความเชื่อที่ผิด
อืม
ต่อมาความเชื่อที่ไปเบียดเบียนทรัพย์สินของคนอื่น
อืม
นะก็เป็นความเชื่อที่ผิด ใช่ไหมความเชื่อที่ไปเบียดเบียนภรรยาสามีหรือลูกของคนอื่นก็เป็นความเชื่อที่ผิด
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อจึงเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
นะเป็นอันแรกเลยที่เราจะต้องทำนะประการต่อมาเมื่อมีความเชื่อที่ดีแล้วสิ่งตามที่ตามมาก็ต้องเป็นความคิดดี
ครับ อืม ครับ
ก็คือสัมมาสังกัปปะ
ครับ
ใช่ไหมความคิดเนี่ยเป็นเรื่องของภายใน
อืม
ใช่ไหมคิดอะไรก็ได้แต่อย่าคิดเบียดเบียนตัวเอง
อืม
นะคิดอะไรก็ได้ไม่ต้องไปคิดมากว่าพระเจ้าห้ามนู่นห้ามนี่ ขอแค่อย่าคิดเบียดเบียนคนอื่น
ครับ
ใช่ไหมทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินทั้งสามีภรรยาลูกเมียของคนอื่นอย่าไปเบียดเบียนเขา นะอันนี้คือความคิด
ครับ
เรียกว่ามีความคิดที่ทรงไว้ซึ่งคุณธรรม
ครับ
นะฮะประการต่อมาก็คือสัมมาวาจา
อืม ครับ
ใช่ไหมทีนี้วาจาแปลว่า
การพูด
การพูดนะพูดอย่างไรก็ได้ไม่เป็นไรไม่นับ
ครับ
พูดอย่างไรก็ได้แต่อย่าพูดเท็จ
อืม ครับ
นะอย่าพูดโกหกพูดเท็จอย่าพูดคำหยาบ อย่าพูดเพ้อเจ้อ
ครับ
อย่าพูดจาส่อเสียดสี่อย่าง นะอย่าพูดเท็จอย่าพูดคำหยาบอย่าพูดเพ้อเจ้ออย่าพูดจาส่อเสียด
ครับ
นอกนั้นคุณจะพูดอะไรก็ได้แต่อย่าโกหกอย่าใส่ร้ายอย่าส่อเสียดอย่าหยาบคายแล้วก็อย่าพูดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์
ครับ อืม
นะพูดเขาเรียกว่าอะไรฮะนะเรียกว่ายกเมฆยกอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะเป็นสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทำให้คนงมงาย
ครับอืม ครับ
นะฮะนี่คือสัมมาวาจา
ครับ
ต่อไปสัมมากัมมันตะ
อืม
ใช่ไหมอันที่สี่สัมมากัมมันตะสัมมากัมมันตะแปลว่าถ้าจะแปลกันตามสมัยก่อนก็คือแปลว่าการงานชอบ
อืม
แต่ทีนี้จะแปลอย่างเงี้ยคนอาจจะมองภาพไม่เห็น
ครับ
ใช่ไหมก็ต้องแปลว่าการกระทำที่ดี
อืม ครับ อันนี้ชัดเจน
อ่ามีการกระทำที่ดีคุณจะทำอะไรก็ได้ขอแค่ไม่เบียดเบียนตัวเอง
ครับ ครับ
ไม่เบียดเบียนคนอื่น
อืม
นะเพราะฉะนั้นการกระทำทุกอย่างนะอย่าเบียดเบียนตัวเองอย่าเบียดเบียนคนอื่นอย่าเบียดเบียนทรัพย์สินสามีภรรยาและลูกคนอื่นทำได้หมด
อืม อืมครับ
นะขอแค่อย่าเบียดอย่าทำสิ่งเหล่านี้ก็พอแล้วถือว่าเป็นสัมมากัมมันตะ
ครับ อืม
นะมรรคทั้งสี่อย่างนี้ข้อต้นเนี่ย ให้เราดูให้ดี นะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยถ้าเราทำได้ทั้งสี่อย่างเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยถือว่าเราได้เดินบนทางแห่งความดีนะ
ครับ
นะเดินบนทางแห่งความดีแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำยากเลย
อืม อืมฮะ
ใช่ไหมไม่ได้ทำยากเลยก็คือใช้ชีวิตให้เป็นคนปกติ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่คนที่ไม่ปกติเป็นยังไงก็คือคนที่มักจะทำสิ่งผิดกฎหมาย
อืม ฮะ
อ่าใช่ไหมทำสิ่งผิดกฎหมายนะทำสิ่งผิดศีลห้า
ครับ
นะผิดคุณธรรมเนี่ยคือคนไม่ปกติ
อืม
แต่ถ้าคนปกติเขาก็ใช้ชีวิตของเขาได้
ครับ
นะมีความคิดที่ดีนะไม่มีความคิดลบ
อืม
กับตัวเองทุกอย่างถ้าเราทำดีแล้วนั่นคือมรรคมีองค์แปด
อืม ครับผม
นะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดเฉพาะสี่ข้อก่อน
ครับผม
ใช่ไหมสี่ข้อก่อนเดี๋ยวสี่ข้อหลังจะมาพูดกันอีกที
ครับ ครั้งหน้านะครับ
ใช่
คุณผู้ชมฮะ นี่ถือว่าเป็นสี่ข้อในมรรคมีองค์แปดนะครับ เชื่อดี คิดดี พูดดี ไม่เบียดเบียนตนเอง แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ นี่ถือว่าสามารถปฏิบัติกันได้ง่าย ขอแค่มีความจริงจังเท่านั้นนะครับ เชื่อว่าจะเกิดความสุขแก่ชีวิตของทุกคนอย่างแน่นอน วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับ เช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมเองสามารถที่จะติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังกันได้ผ่าน สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกครับ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ อีกหนึ่งช่องทางง่ายๆฮะ search ไปที่ YouTube Channel ของเราครับ ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับ วันนี้เวลาของรายการสบายจิตสบายใจหมดลงแล้วนะครับ พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้เราลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เรื่องมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดคือ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เรียกเต็มว่า อริยอัฏฐังคิกมรรค แปลว่า ทางมีองค์แปดประการอันประเสริฐ